เน็ต ดีแทค ช้า เน็ต เอ ไอ เอส ช้านะครับ ในเทปนี้เรามาคุยในประเด็นนี้กันนะครับ วันนี้บันทึกเทปวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับของการบันทึกเทปในตอนนี้ ประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับ หลายๆท่านเจอปัญหาในเรื่องของเน็ต ดีแทค ช้านะครับ เน็ตเอของ TrueMove ช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงหลังๆมานะครับ หลายๆท่านเนี่ยเจอปัญหานี้มากแล้วก็มีการร้องเรียนไปที่มูลนิธิผู้บริโภคเยอะมากครับ เกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตจากค่าย ดีแทค ที่มันช้าลง แล้วก็อินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ TrueMove ที่มันช้าลง รวมไปถึงการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไม่ตรงตามปกที่โฆษณาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆร้านครับที่โฆษณาเน็ตว่าตัวเน็ตไม่อั้น แต่พอเขาใช้จริงๆแล้วเป็นเน็ตจำกัด แล้วคุณไปหลอกขายเนี่ยร้านค้าโดนนะครับ ร้านค้าร้านไหนที่โดนที่พูดแบบนั้นโดนนะครับ เวลาอธิบายโปรเน็ตให้กับคนที่ไปใช้บริการที่ร้านคุณเนี่ยคุณต้องอธิบายให้ละเอียดยิบเลยครับ ไม่อั้นคือไม่อั้นจำกัดคือจำกัดครับ ไม่ต้องมาบอกว่าไม่อั้นแล้วอ่าไม่ต้องมาบอกว่าไม่อั้นแล้วพอใช้จริงๆแล้วเป็นจำกัดนะครับ เพราะตอนนี้มีหลายร้านครับหลอกขายเน็ต บอกว่าไม่อั้นแต่จริงๆแล้วเป็นเน็ตจำกัดนะครับ เล่นได้ไม่กี่วันเน็ตหมุนซะแล้วครับ อายุไม่ถึงสามสิบวันเน็ตหมุนเลยครับนะครับแล้วที่ชมรมมูลนิธิผู้บริโภคมีประชาชนร้องเรียนไปเยอะที่สุดตอนนี้ครับ เรื่องของเน็ตไม่ตรงปก หมายความว่าเน็ตได้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งาน แต่ร้านบอกว่าเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ นี่คือเรื่องที่จะประเด็นประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องของเน็ตช้าครับเน็ตช้าของ ดี แทค กับเน็ตช้าของ TrueMove นะครับ มันเกิดจากอะไรครับในตอนนี้ทำไมช่วงหลังๆเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยครับเน็ต ดี แทค เน็ตกับ TrueMove นะครับมันช้าลงช้าลงช้าลงนะครับ ยิ่งช่วงค่ำๆครับ ช่วงพีคที่สุดคือช่วงค่ำครับ ตั้งแต่ หกโมงเย็นนะครับ จนกระทั่งถึงประมาณสองทุ่มช่วงเนี้ยทุกคนจะเล่นอินเทอร์เน็ตกันเยอะที่สุดครับ แล้วอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหาหมดเหมือนกันทุกค่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตบ้านเน็ตมือถือค่ายไหนก็ตามมีปัญหาหมดทุกค่ายครับ เน็ตช้ามากครับตอนนี้นะครับ ช่วงค่ำๆช่วงดึกๆเนี่ยนะครับค่ำๆเนี่ยแน่นอนครับ เจอเน็ตช้าแน่นอนอ่ะทีนี้มาว่ากันถึงประเด็นของ ดี แทค กับ เอ ไอ เอส นะครับที่เน็ตช้าครับ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนในแต่ละพื้นที่นะครับอ่า ดี แทค กับ เอ ไอ เอส อ่าไม่ใช่ ดี แทค เอ ไอ เอส ขออภัยครับ ดี แทค กับ TrueMove นะครับ ดี แทค กับ TrueMove เนี่ยเขาแยกกันนะครับ เครือข่ายใครเครือข่ายมันครับ เครือข่ายใครเครือข่ายมันเมื่อก่อนนะครับ แต่พอ ดี แทค กับ TrueMove เขามารวมกิจการกันปุ๊บเนี่ยทำให้ทุกๆพื้นที่ที่ ดี แทค กับ TrueMove เขาขึ้นเสาแข่งกันเนี่ยนะครับ เมื่อรวมกิจการกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องลดจำนวนเสาลงครับ บางพื้นที่เอา ดี แทค ออก บางพื้นที่เอา TrueMove ออกนะครับ เอาเสา TrueMove นะครับ ไม่ใช่เอาเครือข่ายออก เอาเสา TrueMove ออก บางพื้นที่เอาเอาเสาของ ดี แทค ออกนะครับ เพื่อที่จะลดจำนวนเงินการเช่าพื้นที่ นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ดีแทค ไปเช่าที่นึงอ่าแล้วก็ TrueMove ไปเช่าที่นึงนะครับ ดีแทค กับ TrueMove ก็แข่งกันเมื่อก่อนพอ ดีแทค กับ TrueMove เข้ามารวมกิจการกันปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องลดจำนวนเสาให้เหลือเสาเดียวเพื่อประหยัดค่าเช่าพื้นที่นะครับแล้วทีนี้เมื่อปัญหามันเกิดครับอ่าเมื่อก่อนเนี่ยสมมติสมมติในพื้นที่นั้นๆมีการใช้งานอยู่ หนึ่งพัน เลขหมายสมมตินะสมมติในพื้นที่นั้นมีการใช้งานอยู่ หนึ่งพัน เลขหมายโดย หนึ่งพัน เลขหมายนี้แบ่งเป็นอ่า ดีแทค ห้าร้อย เลขหมายขึ้นเสา ดีแทค เลยครับวิ่งกับเสา ดีแทค นะครับเน็ตจะเร็ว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 อีกห้าร้อยเลขหมายเป็นขึ้นเสาของ TrueMove ครับ อยู่ดูเสา TrueMove อย่างเดียวครับเน็ตจะเร็ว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 นะครับทีนี้พอเขารวมกิจการกันปุ๊บเนี่ย หนึ่งพัน เลขหมายในพื้นที่นั้นแล้วเขาถอดเสาเสาใดเสาหนึ่งออกครับอาจจะถอดเสา ดีแทค ออกอาจจะถอดถอดเสาของ TrueMove ออกครับกลายเป็นว่าในพื้นที่นั้นเหลือเสาแค่เสาเดียวกับการรองรับเบอร์ หนึ่งพัน เลขหมายเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เน็ตของเรานั้นแย่งชิงกันเลยครับทีนี้หนักเข้าไปอีกครับเน็ตช้าลงครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบครับว่าทำไมอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย ดีแทค กับอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย TrueMove มันช้าลงมานิดนึงนะครับในตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยโทรไปร้องเรียนหรือส่งข้อมูลข้อความไปร้องเรียนที่มูลนิธิผู้บริโภคเยอะมากครับเรื่องของเน็ตช้านะครับอันดับหนึ่งเน็ตช้าครับอันดับสองเน็ตไม่ตรงปกครับร้านค้าบางร้านบอกว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นแต่จริงๆแล้วได้เน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานเล่นไม่ครบอายุสามสิบวันแล้วเน็ตหมุนตุ้ยตุ้ยหมุนติ้วติ้วไปเลยครับนี่คือหลายท่านที่ร้องเรียนไปที่มูลนิธิผู้บริโภคนะครับ และหลายๆท่านก็เจอที่เหมือนกันนะครับไปซื้อเน็ตจากร้านบางร้านมาเจ้าของร้านพนักงานที่ร้านร้านนั้นบอกว่าเป็นเน็ตแบบไม่อั้นแต่พอมาใช้งานจริงๆครับเป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณนะครับได้ สิบห้า จี บี มาบ้างละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับมันจำกัดปริมาณนะครับถ้าเล่นเยอะๆก็เหมือนที่บอกไปหลายๆเทปครับว่ามันออยู่ที่ประมาณ ห้า จี บี ต่อ หนึ่ง วันนะครับถ้าเล่นเยอะๆเล่นเครื่องเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล่นสองเครื่องก็คูณสองไปครับเล่นสามเครื่องก็คูณสามไปครับนะครับ สิบห้า จี บี ถ้าเล่นสามเครื่องปล่อย Wi-Fi สามเครื่อง สิบห้า จี บี ก็หนึ่งวันหมดแล้วครับ สิบห้า จี บี เกลี้ยงแผวแมวเรียเลยครับทีนี้นะครับเน็ต สิบห้า จี บี ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับการเปิดเบอร์ใหม่ถ้าเป็นเน็ตราคาถูกๆนะวันนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นตัวเน็ตจำกัดปริมาณทั้งหมดครับเมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี ที่เขากำหนดมาแล้วความเร็วก็จะลดลงครับเน็ตหมุนติ้วๆหมุนตุ้ยๆเลยครับทีนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้เน็ตแบบไม่อั้นมันจะมีครับเริ่มต้นที่สองเมกะบิต per sec สามร้อยแปดสิบ บาทครับสามสิบวันเต็มๆอายุการใช้งานนะครับนานสามสิบวันเต็มๆแล้วได้โทรฟรีในเครือข่ายของเครือข่ายนั้นๆด้วยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น สี่ เมกะบิต per sec ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สามสิบ วัน อันนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับ ทุกเครือข่ายมีเหมือนกันหมดครับ แล้วก็ได้โทรฟรีในเครือข่ายของแต่ละเครือข่ายกันด้วยนะครับ นี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่พ่วงเสริมมาให้กับคุณผู้ชมนะครับ ตัวหลักๆในเทปนี้ก็คือเหมือนที่บอกไปครับว่าเป็นการมาบอกเล่าในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากค่าย ดี แทค สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากค่าย TrueMove ที่มันช้าลงจากเดิมนะครับ เมื่อก่อนวิ่งกันเร็วๆเร็วๆแต่ตอนนี้มันช้าลงจากเดิมมานิดนึงในหลายๆพื้นที่เจอปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้เกิดจากการที่เขา ดีแทคกับ TrueMove เขารวมกิจการกันนะครับ แล้วเขาก็ลดจำนวนเสาลงนะครับ ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเขาลดจำนวนเสาลงเพื่อประหยัดเงินค่าเช่าพื้นที่ในการขึ้นเสานะครับ เมื่อลดจำนวนเสาลงนะครับ บางพื้นที่เอาเสา ดีแทคออก บางพื้นที่เอาเสาของ TrueMove ออกนะครับ เพื่อลดจำนวนเงินในการเช่าพื้นที่ จึงทำให้มีแค่เสาเดียว เพื่อรองรับกับปริมาณเบอร์ที่มันเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้อินเทอร์เน็ตมันช้าลงนิดนึงนะครับสำหรับของเครือข่าย ดี แทค กับเครือข่ายของ TrueMove ทีนี้ถามว่าเครือข่ายไหนยิ้ม เครือข่าย เอ ไอ เอส ยิ้มครับ เครือข่าย ไม ยิ้มเลยครับทีนี้นะครับ เมื่อ เอ ไอ เอส อ่าเมื่อ ดี แทค เน็ตช้า TrueMove เน็ตช้านะครับ หลายๆท่านไปปรึกษาร้านค้า ร้านขายซิม ร้านขายซิมเชียร์ขายดี เอ ไอ เอส ไปเลยครับ ร้านขายซิมเชียร์ขาย ไม ไปเลยครับ ทีนี้อืม เอ ไอ เอส กับ ไม ยิ้มเลยครับ ส้มหล่นโดยปริยายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของอ่า การที่เราใช้อินเทอร์เน็ตของทางค่าย ดี แทค กับทางค่าย TrueMove แล้วมันช้าๆนะครับ ท่านรู้สาเหตุแล้วนะครับว่ามันคืออะไรครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้เพียงแค่นี้ครับ เทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ